โอ้ไพ่นี่เนาะตัวไพ่นี่เนาะ
มินาสกาเรนะพุทธังอภิปูชยามิ อิมินาสกาเรนะธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสกาเรนะสังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ สาธุสาธุสาธุอาหังวันทามิสัพพะวะตุตานังสัพพังโตสังฆมาตเม ปันเตสาธุสาธุสาธุโอกาสะคาเดสัพพะยิงเกิงปัวทานมีมวลมากบัดนี้ก็อาจจะเถิง ถึงยังการาจะในโอกาสสุมาขวาตานเมื่อได้เป็นปาดิโยสารจุจอดบันเอาแก้วหยอดเนรปานเจ้าแต่ดี ยามเมื่อสดา ผู้ข้าทั้งหลายได้ทุกแต่งหางดาตานน้อยและใหญ่ได้คำยำเที่ยวกายสปา วัตถุทานทั้งหลายมวลมาพร้อมได้ปามาทากวนว่ามินติดตีนติดมือบ่ทันได้ร่างได้เดินทางบ่อ่อนตัวตัวยามว่าใจมัวเมาเกียจคานแม่นากายวาจีมโน หากผิดปวนผู้ข้าก็ขอสุมา ยังสิ่งที่บ่พ้นได้หลากหล่อนน้ำเมียงน้ำหมากได้มาแปดติดตาแม่นเส้นเกษาหากเลาะหล่นลงมายามที่ใด แต่งห้างดาตันดังอันก็ดีตินจริงตินเสือได้ปัดได้วีได้ถูกต้องใส่หัวกินหัวตันในกินก่อนตะลูนบ่ทันในแบ่งปุนเป็นส่วนหล่อนได้เอามือด่อนอยู่เป่าวัดนี้สตาผู้ข้าทั้งหลายก็ได้มาดึงหันตีเป็นบาปแต่บ่สังกาได้มี มาทุบุปามาลาดวงดอกเขาตอกดอกไม้ลำเทียนแดนน้ำขมิ้นส้มปล่อยอันมีกลิ่นหอมอ่อยๆจะได้ ขอสุมาคารวะยังสัพพะเยี่ยมกังปัวตานตั้งหลายมวลผู้นี้ในกาลเวลานี้ผู้ข้าขอสุมาคารวะได้เอาน้ำขมิ้นสมปล่อยได้มาสนะสลงพระพรหมใส่แล้ว นับมาว่าเป็นความกินความทานอันหมดใส่ผ่องแผ้วบริสุทธิ์สะอาดปราศจากมรมลทินผู้ข้า ขอสุมาคารวะโดยอัตตกถาวาสาบาลีวากายะตัวเดวจีตัวเด มโนตัวเนสันติจาอาสันติจาอาติตะโตสังอนาคตะโตสังปัญจุปนะโตสังสปังโตสังขมันตุ โน
ขันใหญ่เนอะครับกำนันตำบลภาษากำนันอุดรมาเชียครับพระสงฆ์รูปที่หนึ่งนะครับ อันวีรพันธ์ขยันดีครับอดีตนายก ตำบลบ้านสาครับประเคนปัจจัยพระสงฆ์รูปที่สองนะครับ เอาเลยครับ ท่านกำนันสิริครับอดีตกำนันตำบลบ้านสา ท่านผู้ใหญ่เพี้ยนครับเลขานุการนายก ครับ อะไรลำดับไปนอกท่านผู้อำนวยการฉลองนางงามครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแป้น ไปตามลำดับเนาะ เอาที่ใกล้ๆครับมาเชิญครับ ตรงเสาครับสะดวกครับ ท่านอนุรักษ์ เป็นตัวแทนก็ได้ เกณฑ์ท่านสามเณรด้วยครับ เกณฑ์หมาก็จะประเคนเชิญอนุครับ
ก็พูดแล้ว
เตรียมนำยาครบทุกรูปทุกองค์เนาะ
วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติระโสย ถา
สัพพิติโย
วิวัจจันตุสัพพะโรค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง พลัง
Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā.
Sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.